วันนี้จะทำหมูหมักง่ายๆแต่อร่อยนะจ๊ะ ก็จะมี หมูสับ จากนั้นก็จะมีผงปรุงรส ใส่ลงไป แล้วก็จะมี ไข่ไก่1ฟองใส่ลงไป ตามปริมาณของหมู วันนี้หมูไม่เยอะก็จะใส่ประมาณนี้ จากนั้นก็จะมีแป้งมัน ถ้าใครไม่มีแป้งมันสำปะหลังใส่แป้งข้าวโพดก็ได้ ใส่ลงไป กะปริมาณ พอเหมาะสม ตามปริมาณของหมู จากนั้นก็จะมี รากผักชีกระเทียม ใครจะใส่พริกไทยลงไปด้วยก็ได้ หรือ ถ้าใครไม่ใส่พริกไทยก็ตามใจเนาะ อันนี้จะเป็นผงสามเกลอนะ ผงสามเกลอ จะเป็นผงรากผักชีกระเทียมพริกไทย ซึ่งเขามีแบบเป็นผงด้วยเนาะ ก็จะใส่ลงไปเพิ่มกลิ่น จะเพิ่มกลิ่น ผงสามเกลอ จากนั้นก็จะคนให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่าแป้งข้นไปเราก็จะเติม ขั้นตอนนี้เนี่ยเราคิดว่า ถ้าผงปรุงรสของเรารสชาติยังไม่ทั่วหมู เราก็จะใส่ ซอสหอยนางรมลงไปด้วย ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรม แล้วก็จะมี ผงชูรส เพื่อเพิ่มความอร่อย ผงชูรสหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ นิดนึง ผงชูรสนิดนึง จากนั้นก็ อาจจะเหยาะน้ำปลานิดนึงก็ได้ น้ำปลานิดหน่อย เพราะว่าเรามีเติมไข่แล้วก็เติมแป้ง เราก็ต้องใส่เครื่องปรุงให้เหมาะสม จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆให้เข้ากันดี เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ เก็บใส่กระปุกพักไว้ในตู้เย็น หมูหมักนี้จะใช้ทำ แกงจืด ประมาณนี้ หรือว่าจะเอาห่อในเกี๊ยวก็ได้นะ สูตรนี้ จะทำให้หมูนุ่มเด้ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่แป้งไม่ใส่ไข่ เนื้อสัมผัสเวลาเคี้ยวหมูก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใส่แป้งและใส่ไข่เข้าไป ก็จะมีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันลองดูได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรหมูหมักหมูนุ่ม ก็ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว เก็บใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้ได้ วันไหนจะทำ